อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์ อัมมาบะดุ กาอัลฮัมดุลิลลาห์ ท่านผู้อาวุโสทุกท่านณเวที อะไรกับพี่น้องที่รับชมรับฟังพร้อมกับพวกเรา นะโดยเฉพาะพิเศษนะเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยานี้ท่านอิหมัมเอ็น มีพี่น้องมุสลิมของเราที่รับชม ซึ่งกันหน้าเดียวกันอยู่ใน ในคุกในตารางนี่ก็หลายๆท่าน นะคือผมนึกขึ้นได้ท่านอิหมัมเอ็นพูดถึงเรื่องนี้นี่ก็สื่อไปยัง พี่น้องทั้งหลายที่เขา อยู่ใน อะไรเขาเรียกว่าเรือนจำแห่งโลกดุนยา แต่เรือนจำบนโลกดุนยาพี่น้องครับ ไม่ได้สักเศษเสี้ยวของเรือนจำในโลกอาคิเราะห์ เพราะโลกดุนยานี้พี่น้องครับ ต่อให้ตัดสินจนกระทั่งว่าตลอดชีพก็ตาม แต่เราสามารถที่จะ แก้ตัวได้ เราสามารถตอบัตได้พี่น้องเราสามารถสำนึกผิดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับบอกว่าอินนามัลอามาลบิลคอวาตีม ท่านนบีบอกว่าแท้ที่จริงแล้วบรรดาอามาลันที่พวกเราท่านทั้งหลายทำนี่ท่านอิหม่ามนบีว่าโดมเข้าไปพิจารณาที่เส้นชัยโดคอวาตีม ผมเองพี่น้องครับท่านอิหมัมเองเนาะทั้งสองเลยค่ะ ทุกทุกท่านเนี่ยตอนนี้เราไม่สามารถที่จะยืนยันได้ โอ้ยนาวะตัวอิหมัมเอ็นนาวะโบสันตัวอิหมัมวีนาโบนีสวรรค์หมดเลยเปล่านั่นพี่น้องครับ ท่านนบีบอกว่าอินนามัลอามาลบิลคอวาตีมอามาลันที่เราทำทั้งหมดพี่น้องครับ ทำ ขณะที่เราใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี้ ทำไปเถิดพี่น้องครับยังเบียแต่ใดมางานมัสยิดเนี่ยบ้างก็ควักไปมาแม่น อืมไปมัสยิดโนลาเราควักไปทำไปพี่น้อง นะเอ่อโรงเรียนตาดีกงตาดีกาคูรูสัมพันธ์งานมัสยิดพี่น้องว่าอโดยมันมาก ติดรอมฎอนเลยนะโดยเฉพาะพี่น้องครับวันผมวันที่สิบไม่ความว่าวันเลยเดือนเลย ปิดท้ายเลยพี่น้องครับเนี่ย ทำไปเถิดพี่น้องครับทำไปเถิด บางครั้งเราทำผิดบางบางครั้งเราทำถูกบางบางที่กับบาโยน้อยๆกันละท่านอิหม่ามเอ็น นะผมว่าทำตาใจฉักใบยี่สิบเอ็นตัวอิหม่ามเอ็นก็มานั่งเกะ โลจังยศปงยี่สิบใบรอยวะ เสร็จลาวพี่น้องครับ มาอีกลาสลาวะเนี่ย ในในทำไปแล้วเนาะรอบหน้าเราทำเอิ้นลาวพี่น้อง แต่พี่น้องที่รักทุกท่านครับท่านนบีบอกว่าอินนามัลอามาลบิลคอวาตีม เรายังมีโอกาส พลาดไปแล้วใบรอยนี้พี่น้องมาอีกลัสเอาไหมพี่น้อง นะเวลาไม่เคยกันยงใส่ก็ไปแล้วได้ สองร้อย <laughs> สามร้อยพี่น้องครับมือขวาทำมือขวามือซ้ายไม่รู้ที่ว่านั่นนะ ไอ้ตรงนี้ท่านอิหมัมต้องชี้แจงนิดนึงเนี่ยทำมือขวามือซ้ายไม่รู้นี่มันต้องเลขคนกัน เนาะแต่มันนี้ต้องเลขคนด้วย อ่า อ่ายิงอ่าแค่ผู้อาวุโสนะผู้นำในหมู่บ้านนี่นะแต่ชักใบปั้นกับโชว์น้อยๆก็ได้ เพราะอิสลามสนับสนุนพี่น้องผู้นำนี่มันต้องทำเหลวโชว์ อ่าในตัวมัมเอ็นมาทักที่ในตัวมัมโนในคนนั้นนี่จานไม่เห็นเนี่ยเรากันนะว่าตรงนี้มัน อ่าเสียคนเหมือนกันแต่พ่อลูกบ้านว่าโดมตัวมัมมันจุ่มใบพันกันไปก้อนเผื่อนในคลองแบบนี้ อ่าเนี่ยพี่น้องเจตนารมณ์เพื่อต้องการให้ผู้อื่นได้ตาม แต่ขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานะดังกล่าวพี่น้องครับเหมือนที่นบีบอกว่า ทำด้วยมือขวาเนาะมือซ้ายไม่รู้ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตในโลกดุนยาพี่น้องครับ ผมเชื่อแน่เหลือเกินผมเองท่านพี่น้องทุกท่านไม่มีใครที่ว่าไม่ผิดไม่มีใครที่ว่าไม่มีบาป ไม่มีใครที่ว่าไม่เคยพลาดพลั้ง นะไม่ว่าจากความผิดของท่านยังใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี้ได้หรือความผิดของท่านต้องไปรออยู่ในเรือนจำสักระยะหนึ่งก็ตามแต่พี่น้อง แต่ผลสุดท้ายท่านนบีบอกว่าอินนามัลอามาลบิลคอวาติมวะลาอิบรอตาบิกัสรอติศอลาติวัสซิยามนบีว่าเขาไม่ได้มองชะเราะไม่ได้เอียทีบ้าพี่น้องว่าคนนี้มายังเข่งมายังมากเว้ย นะไอ้คนนี้มันถือบวชมากเว้ย ไอ้ไอ้มากนั่นชะเราะไม่พิจารณานั่นพี่น้องครับ บางทีเราอาจจะว่า ก็เรียกว่าเข้าใจคลาดเคลื่อน โอ้ยชานบายใจไม่ฟามว่าบวชรอมฎอนบวชนั่นบวชนี่กวาดกลึบพี่น้องหมด อ่ะมายังสุนัตนาพี่น้องมายังสุนัตลังขึ้นตั้งแต่อิชรอกดูฮาไปยัง ครบหมดพี่น้องกับทำบุญข้ามากว่าเพื่อน เลยเรามามีความภูมิใจพี่น้องกับว่าโอ้ยฉันนี่ทำมากแล้วนี่นบีบอกเช่นไรพี่น้องวะลาอิบรอตะบิกัสรอติศอลาติวัสซิยาม ชะเราะไม่ได้มองพิจารณาว่าตนทำมากหรือทำน้อย ทำละหมาดมากแล้วนะทำการถือศีลอดมากแล้วทำการซอดะกอฮ์มากแล้ว แต่ว่าอินนามายังซูรุอิลาคอติมาติอัมรินบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ พิจารณาคอติมะห์บั้นปลายชีวิตจุดจบการกระทำนั้นๆของพวกเรา นะด้วยเหตุนี้เองพี่น้องครับ เมื่อท่านอิหมัมนะวะวีเสนอมาเมื่อตะกี้พี่น้องนะว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรบนโลกดุนยานี้ อย่าให้ขาดทุนในวันอาคิเราะห์ ผิดพลาดกันไปบ้างโอเคพี่น้องแต่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ วันที่เราหมดโอกาสก็คือวันที่มาลากัดมูดมาเร็วพี่น้องครับ นะ เร็วไม่ใช่มาแล้วลบเปล่านั่นท่านว่าเมน มาเร็วได้การพวกนี้นี่ เนาะมาเร็วไม่ฟังว่ามาทำหน้าที่ชักชีวิต เมื่อสิ้นสุดพี่น้องครับเราก็หมดโอกาส นะเพราะฉะนั้นแนวทางที่เราจะใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้พี่น้องครับ เราใช้ชีวิตในสภาพที่ว่า ต้องมีอิลมูต้องมีความรู้ เนี่ยท่านอิหมัมเอ็นแกบอกแกชวนอ่าผมเลยกับอิหมัมและละท่านเป็นประจำนะแกว่าไปสักที่นะชวนเรียนกัน นี่ผมเชื่อแน่ว่าที่ท่านพวกทุเรียนพี่น้องกับศึกษามาอย่างดี ไม่รู้มูซังคิงยังมาใช่ปะนั้นฮ่ายังอินชาอัลลอฮ์พี่น้องสามปีเป็นดอกนะบ่เราเป็นสักที ท่านศึกษามาอย่างดีพี่น้องกว่าที่จะลงทุนซื้อพันธุ์ปลูกทุเรียน เนี่ย ไอ้บ่เราถ้าไม่ศึกษาพี่น้องนะไม่ทันได้เยอะนะนอนกินใบไม่ให้ทำเปลือใส่ขี้หัวทีเดียวตายหมดซึ่งว่าคนติดเชื้อ เพราะเราไม่มีอิลมูวิชาความรู้เพราะฉะนั้น ประการแรกที่สำคัญพี่น้องขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตของเราในโลกนี้ เราจะต้องขับเคลื่อนเดินทางไปสู่อาลัมบารซักและสู่อาลัมอาคิเราะห์นี่ พร้อมจะต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆด้วย นะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้อง ขนาดเรื่องอาคิเราะห์เถิดท่านอิหมัมเอง เรื่องดุนยานี่ ย้ำนะวิ อ่ามาจากตรงนู้นพี่น้องบางแก้วผมมาสองคนตัวมัมมัด กว่าจะถึงพี่น้องอะห้ามไม่ให้ความรู้เส้นทาง อ่ากองตัวมามันเชื่ออยู่พัทลุงจริงพี่น้องกับนาแต่ตัวของท่านผมว่าทราบว่าอยู่ต่างจังหวัด อ่าผมเองเชื่ออยู่นี่พี่น้องนะซ้ำเน่าครัวไม่ฟ้ามาอยู่พัทลุงจริงแต่ตัวส่วนมากไม่ค่อยได้อยู่พี่น้องอ่าไปอยู่จังหวัดอื่น นี่เราไม่รู้พี่น้องเส้นทางเราการหลงเลย แต่อัลฮัมดุลิลละห์หลงในโลกดุนยาลืมในโลกดุนยานั้นเรามีโอกาสเพราะอะไรพี่น้องอินนามายังซุรูอิลาคอติมาติอัมริฮิ นะเพราะเรายังมีโอกาสที่จะแก้ตัว แต่ถ้าหากว่าเราหลงผิด เราผิดพลาด พี่น้องครับในอัลัมบารซักเนาะอิหม่ามเอ็นก็บอกแล้วว่าหมดสิ้นแล้วเนาะ นะว่าอัลไลซาลินอินซานอิลลามาซาอาพี่น้องครับ หมดแล้วมนุษย์เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้ว ไม่มีแล้วสำหรับมนุษย์นี้ยกเว้นสิ่งที่เขาขวนขวายและก็สร้างเอาไว้บนโลกดุนยา อายะนี้ไม่ใช่เป็นหลักฐาน <coughs> หามานตะลังเกณฑ์นั่นพี่น้อง เดี๋ยวอะนุบอมยกเหมือนกันเรื่องว่าอัลลอฮ์ซาลินอินซานอิลลามาซาอาแสดงว่าตังเกณฑ์นี้พี่น้องนะไม่ปักอ่านกันแล้ว คนละเรื่องพี่น้องครับ เจตนารมณ์ต้องการที่จะบอกว่ามายัดอิลุกขึ้นมามายังเองในลุ่มกูโบนี่ไม่มีแล้ว นะบัญญัติเองถ้าเสียชีวิตแล้วเอ๊ะคลองใจมันจิตเนี่ยว่างขึ้นมาทำบุญสักรอยขับเผลาแล้วพี่น้อง หมดสิ้นแล้ว ทำตั้งแต่วันนี้แหละ แต่พี่น้องครับดีนิดนึงว่า มายัดอยู่ในคูโบก็จริงเขาไม่สามารถที่จะทำอามานอิบาดัตได้ก็จริงเนาะแต่เราทานทางหลายลูกหลานที่อยู่ข้างหลังพี่น้องสามารถที่จะช่วยเหลือกับมายัดได้ หนึ่งด้วยการขอดุอา ให้กับ พ่อแม่หรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วของพวกเรา สองพี่น้องครับ ดุอาก็ขอไป แต่การทำซอดาเกาะห์ทำวากัฟทำความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในค่ำคืนนี้พี่น้องครับทำไปเถิด ช่วยเหลือมายัดได้ในลุ่มคูโบอย่างน้อยกับเบ่งเบาภาระจากบาปของเขาที่เราก็รู้ดีว่าเอ๊ะซาป่าจานเทเรกการละหมาดนี่นะไม่ค่อยมาสักเต่าใดเลยนะกรอบมั่งไม่กรอบมั่งอาเราว่าไปเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเสียชีวิตในลุ่มคูโบเลยพี่น้องหมดสิ้นเลยแต่ขณะนี้พวกเราสามารถที่จะช่วยเหลือแก่เขาได้ ช่วยเหลือสักมากน้อยละท่านนี้มันรอยหนึ่งซะว่า ซานะมันเปล่านะ อ่าฮีดหนึ่งแรงพี่น้องครับ วักตัวหนึ่งละมาตั้งห้าร้อยปีทุกอาซับอยู่เราช่วยไปร้อยบาทนี่เอ๊ะซานานะถ้าเป็นรถพี่น้องครับได้ไม่กิโลนี่เม็ดมันจะเหล่าเลย ช่วยพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นอิสติกฟาร์ให้กับผู้ที่ท้ายไม่ว่าจะเป็นการโคดดูอาไม่ว่าจะเป็นการทำวากอฟทำวากับการซอดาเกาะอะไรก็ตามแต่ ข้ออย่างเดียวพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ท่านจะต้องเนียดด้วย อันนี้ผมเน้นเป็นประจำพี่น้อง ยาอัลลอฮ์นะหนึ่งร้อยบาทนี้ของฉันที่ทำนี่ยาอัลลอฮ์นะผลบุญนี้ให้ถึงไปยังป่าของฉันหมาของฉันคนนั้นคนโน้นคนนี้พี่น้องครับจำเป็นจะต้องเนียดด้วยเพื่อที่จะให้ผลบุญเหล่านั้น ถึงไปยังพ่อแม่ของเราที่ล่วงลับไปแล้ว เอ๊ะนะเบอร์เห็นเขาว่าถึงด้วยออโต้ แต่ไม่ไม่ใช่อัตโนมัติ ฉันได้ฟังมาแล้วกันว่าท่านโลกธรรมเนี่ย นะอิหม่ามนะวะวีถึงโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเอาผมยกตัวอย่างเช่นอ่านอัลกุรอานเนี่ย ที่เหมือนหะดีษที่นบีบอกว่าตัวหนึ่งพี่น้องครับกี่ผลบุญซาตุฮุรบนะซาปุลปะโลสิบผลบุญ นี่ปะโลการอ่านกุรอาน เพราะฉะนั้นในการทำความดีของเราพี่น้องครับมันมีสองผลบุญหนึ่งคือผลบุญการอ่านอัลกุรอานตัวละสิบบุญ เนาะอักษรละสิบบุญ สองพี่น้องกับผลบุญอุสฮออิคติยาร์ ที่เราเคล็ดเอวที่เราเหน็ดเหนื่อยพี่น้องหน้าตาลายมึนหัวนะใส่แหวนมังทอดแหวนมังอ่านกุรอานว่างจีได้สักยุสหนึ่ง ผลบุญอุสฮออิคติยาร์นี่และพี่น้องที่รักกับนี่และผลบุญนี้และที่ถึงไปยังพ่อแม่ของเราที่ล่วงลับไปเลยเขาเรียกว่าถึงไป บนหนทางอัตโนมัติหรือออโต้ที่ว่า ทำไมพี่น้องเพราะเรือนร่างเราทั้งหมดเหมือนท่านอิหม่ามเอ็นบอกเลยมาจากอสุจินะของปะของเรานะมาพบกับมาของเราตรงนี้เลยไม่รู้แค่ว่าละก็ดีมือที่หัวที่หางก็เลยผม อ่า นะตัวนั้นเลยนะที่หัวว่าที่หางไม่รู้พี่น้องว่าลงลำ พี่น้องครับ เราในฐานะพ่อแม่เกิดมาตรงนี้และไอการเหน็ดเหนื่อยในการทำความดีของเรานั้นนั้นนั่นแหละถึงไปยังพ่อแม่ของเราโดย อัตโนมัติ ไอ้ส่วนผลบุญกุรอานตัวละสิบบุญสิบบุญสิบบุญนี่พี่น้อง ไอ้ตัวนี้และจำเป็นจะต้องเนียด นะพี่น้องนะถ้าเป็นกุรอานนะเนาะจะต้องเนียดหรือไม่ถ้าพี่น้องไม่เนียดกับพี่น้องอ่านแล้วข้อดุอายาอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะจันซาวาบามากอเราะตูผลบุญที่ฉันอ่านนี่ฮะดียะตัลลิรูฮิอุมมีวะอาบีวะไปพี่น้อง หรือไม่สามพี่น้องไปอ่านเขลุ่มฟังซบเขเขลุ่มกูโบ พี่น้องอ่านกุรอานเขลุ่มกูโบร พี่น้องไม่ข้อดุอา พี่น้องไม่เนียนอันนี้ก็ถึงโดยปริยายเพราะฉะนั้น เจ้าพออ่านกุรอานพี่น้องครับ ดุอา เนียนเรียกอ่านไกลๆกับมายัน อันนี้ก็ถึงไปยังผู้ที่ล่วงลับ แต่ขณะเดียวกันพี่น้องครับ ใช้ชีวิตอย่างไรในโลกดุนยาไม่ขาดทุนในอาคิเราะห์นี่ หนึ่งก็คือ เราใช้ชีวิตในสภาพที่มีความรู้อิลมุชะรอ นี่ถ้าไม่ความรู้ลำบากท่านอิหม่าม ผมเองพี่น้องครับก็คือเห็นด้วยอิสลามของเรา อ่าได้ได้ได้ใช้ชีวิต ในในในสภาพที่บางส่วนเป็นข้าราชการก็มี นะอาจจะเป็นนักการเมืองก็มี นะวงการเป็ดก็มี เพราะทั้งหมดทั้งมวลนั้นพี่น้องครับทุกอาชีพสาขาทุกแขนงในในการดำเนินชีวิตบนโลกดุนยาต้องมีความรู้ เนาะ เช่นบางคนเป็นครูพี่น้องครับบรรจุเอ๊ะถึงเทศกาลไหว้ครูลาวเลยดิ ห้าแล้วถึงเราทำได้ไหมนี่ปะนานี่ท่านอิหม่ามเอ็นคงเจอมาเป็นประจำ แต่ถ้าพ่อมีอิลมุวิชาความรู้พี่น้องครับเราสามารถที่จะนำไปสู่ภาคปฏิบัติ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตตัวของเราปลอดภัยทางดุนยาทางอาคิเราะห์ในสังคมพาหุวัฒนธรรมในสังคมโลกณปัจจุบันตอนนี้ ดังนั้นประการหลักที่สำคัญที่จะเรียนนำเสนอพี่น้องทุกท่านว่า อย่าให้ขาดทุนในวันอาคิเราะห์นี้ต้องมี ความรู้ นะต้องมีอิลมู เนาะแล้วแต่เรื่องแล้วแต่สิ่งแล้วแต่ อ่าก็เรียกว่า ในการปฏิบัติของเราในเรื่องอะไรพี่น้องครับก็จำเป็นจะต้องศึกษาแนวทางดังกล่าวนั้นให้ปลอดภัย ให้มีความรู้ เลขประการถัดมาพี่น้องครับ ผมก็ข่าวเหนือห้าเลยแหละนะเหมือนท่านอิหมัมนาวีว่าและท่านอิหมัมเอ็นเรานี่มวยซ้ำยกดอกนะเกจกฟังพลนะผมก็รำอยู่ไม่นานพี่น้อง คนที่ขาดทุนพี่น้องกับเอาเล่ตัวอย่าง ตัวอย่างคนที่ขาดทุนในโลกหน้าในอาคิเราะห์พี่น้องจากหะดีษบทหนึ่งพี่น้องอาจจะได้ยินมาคุ้นหูแล้วก็เอามา ซ้ำกันแล้วเนาะ นะพี่น้องครับ อ่ะหะดีษจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ อันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อบูฮุไรเราะห์ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ถามว่าอัตดารูนามานินมุบลิสอบูฮุไรเราะห์และเล่าซอฮาบะห์พี่น้องนั่งอยู่เต็มนบีข้าถามว่าอัตดารูนามันอัลมุฟลิสุ เฮ้ยพวกท่านทั้งหลายนี่รู้ไหมแล้วว่าใครเป็นคนมุฟลิสเป็นคนล้มละลาย นะผู้ล้มละลายนี่พี่น้องครับถ้าบ้านเราว่าไม่ฟาร์มว่าติดดีเกินสมบัติทรัพย์สินเลย เนาะ ถูกยึดทรัพย์เลยพี่น้องอะนะถูกฟ้องล้มละลาย พอนบีถามพันนั้นพี่น้องครับก็หลูซอบะตอบว่า อัลมุฟลิสุฟีนามัลลาดิรฮามาลาฮูวะลามะตะ เอรอซูลุลลอฮ์เอ้ยว่า คนมุฟลิสมุฟลิสล้มละลายพวกเราก็คนไม่มีดิรฮัมไม่มีมาตะมาโตบุญนอไม่มีทรัพย์สินสิ่งของนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละนะที่ฉันรู้จักโอ้รอซูลุลลอฮ์ นะ เจตนารมณ์นบีถามปันนี้พี่น้องครับแต่นบีต้องการจะสื่อบอกกับซอฮาบะห์ว่า ผู้ล้มละลายป่าไม้ของท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นไม่ใช่บนโลกดุนยา แต่กลับเป็นผู้ที่ล้มละลายในโลกอาคิเราะห์พี่น้องครับ พ่อซอฮาบะห์ตอบเช่นนั้นพี่น้อง ฟะกอลาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีตอบว่านบีพูดว่าอินนัลมุฟลิซามิลอุมมะตี แท้จริงแล้วผู้ที่ล้มละลายจากอุมมัตของฉันพี่น้อง ไมยะตีเยามัลกิยามะบิศอลาตินวะซิยามิน วะซะกาติน พี่น้องฟังให้ดีเนาะ ผู้ล้มละลายในโลกหน้าวันตัดสินพิพากษามาพิพากษาคดีแห่งทองประดังมาชาติเนี่ยนบีว่าคือคนที่หอบพาผลบุญความดีสมัยังไปมาก พาผลบุญการถือบวชไปมาก พาผลบุญซะกัตไปมาก ในวักนี้หมายความว่าผลบุญต่างๆนานารวมกับผลบุญที่พี่น้องทำว่ากบทำความดีบริจาคให้กับมัสยิดบ้านในวังนี้ด้วยท่านอิหม่ามเอ็น โทโคโซเลยนะพี่น้องกับศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เจ็ด หก แปด สาม แปด แปดผมเป็นหน้าจอมันขึ้นพี่น้อง นะบริจาคได้ แต่พี่น้องบริจาคมากไหนอย่าลืมผลบุญสมัยยังผลบุญการถือบวชผลบุญการซอดากอฮวากับโอ้ยมาก ผมว่าบัวเราทำบุญทำความดีมากมายมาเมนผมว่ามากนะ เนี่ยกินงานกันไม่ได้หยุดไม่ว่างานแต่งงานการกูศลพี่น้องไม่ความว่าช่วยกัน แต่อย่าลืมพี่น้องครับที่ห่อผลบุญไปมากนั้นนั้นบางที่เรานึกภูมิใจว่าไอ้ได้เลยแหละมึงชาตินี่ นะช่วยเหลือสังคมทำความดีเหล็กสิบมาปีบาเหล็กนี่นี่แปดสิบเก้าสิบแล้วพี่น้องว่าเอ๊ะทำมาจานแล้ว ย่าพ่อนั้นพี่น้องครับ ทำไมพี่น้องครับพอไปถึงการพิพากษาคดีที่ตรงประดังมาชาตินี้ วายาตีวะกอดชาตามาฮาซา พอไปถึงมาลากัดจะเช็คสอบสวนพี่น้องว่านายกอคนนี้เลยเคยไปด่าคนนู้น อ่านี่นี่นายกอนี่พี่นะด่าคนนี้คนนี้คนนี้ ยังไม่พี่น้องที่เราไม่ด่าเพื่อนละผมว่าลุย อ่าพูดสิ่งที่ไม่ดี ว่าก็ซาฟาฮาซาบางที่ใส่ร้ายป้ายสี ใส่ร้ายป้ายสีนี่มันอยากมันกันฐานนี่ไม่เห็นปัจจุบันเนี่ยมันมากพี่น้องครับ บางที่เราไปเห็นในรูปโทรศัพท์ไม่รู้จริงไม่รู้ปลอม เป็นรูปผมอยู่ก็มันเลวนะว่าบ่เห็นรูปแต่มัมเห็นอ่ะมันเลวนั่นว่า เห็นรูปคนนั้นพี่น้องเราว่าเออนาว่ามันเลวไม่ความว่าเต็มที่เลยพี่น้อง นะต่างใส่ร้ายต่างปลายซีต่างตูโดไม่ความว่านังดาอยู่ที่เรื่องก็มี เนี่ย ว่าอากาลามาละฮาซา แล้วนายกอคนนี้พี่น้องครับนางข้อคนนี้ไปกินทรัพย์สินสมบัติของคนนั้นไอ้นั้นไอ้นี่ว่าซามักอาและกะว่าซาฟากาดามาฮาซาและไปนองเลือดไปฆ่าคนนั้นคนนี้ว่าดอรบาฮาซาอาไปตีไปทำร้ายร่างกายคนนั้นคนโนคนนี้ หมายความว่าอย่างไรพี่น้องครับหมายความว่าบาปทั้งหมดทั้งมวลที่เราผิดต่อผู้อื่น เนาะ ไม่ว่าทุกคดีเป็นความผิดความบาปของเราพี่น้องครับ หลังจากนั้นฟายุโตฮาซามิลฮาซานาติฮีวะฮาซามิลฮาซานาติฮี โบเล่านั้นทั้งหมดที่เราเคยทำความผิดต่อเขาเนี่ย จะเอาภาคผลบุญความดีของคนคนนั้นพี่น้องของเราในวันกิยามะห์ ไปเสียบุญให้ก็พี่น้องครับ เนี่ย เราทาเบ้งพี่น้องนะตอนนั้นเขาเรียกทาเบ้งเลยใช่ไหมทำความดีขันมากมายพี่น้องครับแต่ผลบุญที่เราพานาปัจจุบันนี่ไม่ใช่พาไปเอาเอง พี่น้องครับ พาไปให้เพื่อน นะเนี่ย ผมว่าไม่รู้ผมว่าพี่น้องว่าเคยเลยเพราะเราก็ได้บุญลุยเหลือเหมือนกันล่ะ พอเพื่อนนินทาปั๊บอัลฮัมดุลิลลาห์ให้ดังๆพี่น้องถามว่าใดล่ะ เราไม่ผักทำบุญอยู่แล้วว่าอังจีได้มันเหนื่อย ออโต้หาคนนินทาให้เรามาแล้วพี่น้องครับอืม พอเพื่อนด่าที่หนึ่ง อันนี้ตัวมัมเลยทนมาก อ่าตัวมัมเลยก็ช่วยก็ไม่ช่วยมันนั่งแต่งตัวหอมนูบ่เราหลังชาไม่ฟังมาไม่ครัวไม่เลือกที่ อ่า พอด่าปั๊บตัวมัมว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นะอย่าไปรอกันตัวมัม อัลฮัมดุลิลลาห์ไอ้บุญนั้นให้บุญชันเลย ได้เสียฟรีฟรีพี่น้องครับ ตกลงนายก็คนนี้นางก็คนนี้พี่น้องไปในตองประดังมาชาตินี่บุญที่เราทำกันมาที่เขาทำกันมามากมาย เจกให้คนนั้นขู่คดี เจ้ามาเอาลบ เอา ไหนล่ะไอ้นั่นก็หายไป หมดไม้พี่น้องครับฟาอิงฟานิยัตฮาซานาตุฮูกอบละอายุกดอมาอะลัยฮิ หมดผลบุญ พอหมดแล้วเว้อพี่นั่นพี่น้องครับเอาไรหายก็ที่นั่น บุญเราหมดเลยพี่น้องนะไม่ฟังว่านี่ถ้าภาษาโนนี่ไม่รู้ว่าไอ้ช่วยมาไอ้มาเป็นก็เรียกว่าอะไรเจ้ากรรมนายเวรว่าอะไรไม่รู้เลยนะ อ่าที่เป็นโคกรณีกับเรานั้นพี่น้องครับ เจกหายเจกหายเจกหาย พอหมดนั้นแล้วพี่น้องไม่บุญได้เจกอูคีซามิงคอโตยาหุมฟาโตริฮัตอะลัยฮี ไม่มีบุญได้ให้เขาแล้วพี่น้องครับโคกรณีของเราบุคคลที่เราไปสร้างความผิดต่อเขาเนี่ยเอาบาปของบุคคลเหล่านั้นโยนลบมาให้นายโกคนนี้ แบกบาปของเปือนของเรา ผลบุญของตัวเองพี่น้องต้องให้เพื่อนแล้วไปรับบาปของเพื่อนของผู้อื่นมาแบกเอาไว้ ผลสุดท้ายสมมาตูริฮาฟินนานอัลลอฮ์ได้เอาคนคนนี้ โยนลงในกองไฟนรกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก นี่แหละพี่น้องมุบเลสนี่แหละผู้ที่ขาดทุนอย่างใหญ่หลวง ฮันนี่ฟาร์มขาดทุนนะไม่เป็นผมพูดฟาร์มขาดทุนก่อนแต่เราแต่เรามาคุยมัมนบีว่าสาเหตุอะไรมั่งที่มันขาดทุนเช่นนี้ นะแต่นี่คือยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นเป็นภาพชัดๆจากหะดีษบทนี้ที่รายงานโดยอ่านอิหม่ามมุสลิมนี้ บอกถึงผู้ที่ล้มละลายคนที่ขาดทุนในโลกอาคิเราะห์ ก็คือ ผลบุญตัวเองแจกให้เพื่อนหมดแล้วมีน้ำซ้ำ เอาบาปของผู้อื่นมาไว้ที่ตัวของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบนโลกดุนยาล้มละลายก็คือทรัพย์สินสมบัติไม่มีที่นี่มันมาก เช่นเดียวกันผลบุญไม่มีในอาคิเราะห์พี่น้องแต่ บาปนั้นมีมากนี่คือความขาดทุนในโลกหน้าซึ่งเราหมดโอกาสที่จะแก้ตัวสุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์